สวัสดีจิตวิญญาณที่งดงาม วันนี้เรามาให้กำลังใจตัวเองกันเถอะค่ะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกอ่อนแอ ท้อแท้ หมดกำลังใจ คุณไม่ต้องรอให้ใครมาปลอบเลย เพราะคุณเองนั่นแหละ คือคนที่ทำให้พลังที่ดีที่สุดกับหัวใจตัวเองได้ มาเถอะค่ะ มาพูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน มาอวยพรตัวเองด้วยถ้อยคำดีๆ มากอดใจตัวเองเบาๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันเก่งที่สุด ฉันยอดเยี่ยมที่สุด ฉันสุดยอดที่สุด ฉันเก่งที่สุด ฉันยอดเยี่ยมที่สุด ฉันสุดยอดที่สุด แม้วันนี้ฉันจะเจอปัญหา เจอเหตุการณ์ที่ทำให้ฉันเหนื่อยและท้อ แต่ฉันก็รู้ดีว่ามันคือบทเรียนที่กำลังทำให้ฉันเติบโตขึ้น และงดงามขึ้น ฉันกำลังได้ชีวิตใหม่ ฉันกำลังพาไปยังพื้นที่ที่ดีกว่าเดิม เพราะฉันรู้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้กำลังเป็นบททดสอบ ที่จะพาฉันไปเจอกับตัวฉันในเวอร์ชั่นที่ยอดเยี่ยมที่สุด ในเวอร์ชั่นที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิม ขอบคุณตัวฉันที่ยังยืนอยู่ตรงนี้ และไม่ยอมแพ้ ค่อยๆกอดตัวเองเบาๆ มือซ้ายโอบเอวขวา มือขวาเกาะที่บ่าของเรา กอดตัวเองเบาๆ ให้ความรู้สึกนี้สั่นสะเทือนอย่างลึกซึ้งในจิตใจของตัวคุณ และบอกกับตัวเองว่า เธอนั่นแหละ ที่เก่งและยอดเยี่ยมที่สุด และเรากำลังจะไปเจอสิ่งที่ดีที่สุด ต่อจากนี้ นาทีนี้ เธอเป็นคนเก่งและยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะ ด้วยรักจากใจ ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เจอกันที่คลิปหน้านะคะ